สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อ พบพ้อกับช่องชะนีป่า ยามบรรยากาศยามเช้าๆ ท่านผู้ชม ตอนนี้พ่อใหญ่จ่อยเรากำลังเสอะมัน นี่ เสอะมัน สิเอามันไปปลูก สิเอาไปแซมเนาะพ่อเนาะ สิเอามันไปแซมท่านผู้ชม ไอ้พ่อคือเก็บออกนะตัวน่ะพ่อ เอาผ้าตัดออกก็ได้ ตัวมันแตก
เฮ้ย มันแตก
นั่นนะ
เฮ้ย นี่นั่นแหละ ไปก็เป็น
บ่ได้ เอาผ้า
เหลืองเขา เหลืองเขาแล้ว
ฉันบ่ ป้า เพิ่นสิเอามันไปแซมท่านผู้ชม ไปแซมอยู่นาเนาะ เฮาก็สิถือบักเสียมไปแซมนำท่านผู้ชม บ่แซมบ่ได้แล้ว มันห่างโพดโพท่านผู้ชมเอ้ย แซมอีกบาดนี้ก็พอแล้วเนาะ เฮาก็บ่แซมอีกแล้ว เพราะว่าลำมันมันก็บ่มีให้แซมแล้วท่านผู้ชม อันนี้คือแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นแบ่งให้ ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้พอดอกเนาะ เพิ่นแบ่งให้เฮามาแซมซื่อๆ เพิ่นเห็นของเฮามันตายหลายแบบนี้นะ
คันเป็นพันลำ
<coughs> เพราะว่าที่จริงน่ะก็เสียบเลิกอยู่ท่านผู้ชม เสียบเลิกอยู่ แต่ว่าดินมันยุบลงเนาะ ตอนเฮาไปเสียบน่ะแบบว่าเฮ็ดคูใหม่ๆ ท่านผู้ชม เฮ็ดคูกำลังใหม่ๆ เนาะ มันก็ดินมันบ่ทันได้ยุบเนาะ พอฝนก็บ่ทันได้ตกใส่เนาะ บาดนี้พอฝนตกใส่แล้วมันก็ยุบลง ยุบลงท่านผู้ชม มันเป็นแบบนี้แล้ว ดินน่ะก็บ่งามท่านผู้ชมเอ้ย หรือว่าแนวใด คันว่าใส่ปุ๋ยก็แพงนะท่านผู้ชม สอบหนึ่งเท่าไหร่พ่อ บ่แม่น 1,300 บ่ 1,300 เฮาก็เลย โอ๊ย บ่ใส่ แต่ว่าเขาเจ้าก็ใส่ปุ๋ยกันนะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ดอกท่านผู้ชม คันบ่ปีหน้าเฮาจั่งสิใส่ ปีนี้เฮาบ่ใส่ เพราะว่าดินมันก็อีกอย่างมันก็หากันใหม่นะพ่อ ดินหากะเถิกใหม่ หรือว่าตอนนี้มันบ่ทันได้ขึ้นหรือว่าแนวใดเนาะ เดี๋ยวถ้าฝนตกแฮงๆ เถื่อมันขึ้นก็มีท่านผู้ชม ป้า พ่อใหญ่จ่อย อย่าใส่เต็มเลยเด้อ เพราะมันหิ มันนั่นเอาไปยาก กระสอบเฮามีหลายอยู่ เฮ็ดกับพ่อใหญ่จ่อยสองคน ไปปลูกก็คือสิพ่อกับลูกหั้นแหละเนาะ ไปปลูกเนาะ ได้สี่แล้วพ่อ โอ้ อันคันเหลือมาก็มาใส่โนนพายเนาะ พอโนนพายกับปู้ห่างได้ พอโนนพายเฮานะ ความงามก็งามอยู่ แต่ว่ามันห่าง <coughs> เฮาก็ได้4 สอบท่านผู้ชมนี่ เบิดแล้วพ่อ จะจกเบิดแล้วนี่ แช่น้ำซื่อๆท่านผู้ชมเอ้ย บ่ได้ใส่หยังดอก ยายจ่อยเพิ่นเอาขึ้นรถไถไว้ท่านผู้ชม สุดท้ายเพิ่นก็สิให้อันพ่ออเนยไปส่งเนาะ เพราะว่าขับรถไถลงห้วย กาสนี่ก็ขับได้อยู่ได้ท่านผู้ชม แต่ว่าต้องให้พ่ออเนยมาติดก่อน บัดขามาได้สบ่บ่มีไผติดสุเฮาสิเห็นอะไร <laughs> มานำพ่ออเนยไปติดอยู่พุ่นบ่ สิไปกับสาวพ่อสองคน เฮาสิไปแต่เช้าท่านผู้ชม พอตอนนี้บรรยากาศยามเช้า ไอเสือยังไม่ตื่น สงสัยหายเบิดคืนอยู่เสือหน่อย หายเมนูตอนเช้าเฮาก็สิเฮ็ดปลานี่แหละท่านผู้ชมมีปลาอยู่3ตัว ปลาของท่านผู้ชมปลาของ กับอันหมูกับกระดูกหมูเฮาออกมาเนาะ ออกมาซื่อๆท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนไฟดับ ไฟดับแล้วหมดขึ้นตู้เย็นเบิดเลย เพราะว่าเฮือนเฮา เพราะว่าอยู่ในเฮือนจะมันเป็นอย่างท่านผู้ชม อ้าวท่านผู้ชมเอ้ยตื่นยามเช้ายังไม่ได้สวยหน้าตาเนาะ เมื่อ น้ำก็ยังบ่มีใส่ท่านผู้ชมเอ้ย บ่ฮู้ว่าไผเฮือนสนีเป็นอย่างท่านผู้ชม ดับตั้งแต่ ประมาณ6 โมง6 โมงแลงตั้งแต่เมื่อวานท่านผู้ชมดับอยู่เฮือนสนีอย่างเดียวเนาะที่คือสิแบบว่าที่ว่าแนวตัดไผ่นะท่านผู้ชมตะกี้นะเฮาติดประมาณ5 ปีแล้วแนวตัดไผ่ แต่ว่าเวลาไฟส่งไฟช็อตอะไรมันก็สิลั่นลงมันก็สิตัดลงนะท่านผู้ชม อันนี้นะมันมีแต่ตัดลงตัดลงสงสัยมันเสียบ่ได้ เท่าพอก็พออันนี้ก็ยังบ่กล้าเฮ็ดเนาะ เพราะว่าต้องหาสร้างมาเฮ็ด ให้มันแจ้งสว่างก่อน น้ำก็บ่มีใส่ไฟก็บ่มี ช่วงนี้ลำบากหลายท่านผู้ชม <laughs> ถือว่าลำบากสุดๆเนาะตอนนี้หน้าตาตอนนี้ก็ยังไม่ได้สวยหนาเลย ตื่นมาเช้าๆมาหนึ่งข่าวท่านผู้ชมตอนนี้ข่าวฮะกำลังขึ้นอายทวนทวน ก็จะพูดแหละ สวยๆพุ่นแหละเพิ่นจังสิได้เฮ็ดพื้นเฮ็ดไผ่เนาะ มีผู้ใดมีเวียกก็คือสิไปก่อนแหละ คือบ่ได้ถ่าดอกท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนก็นอนฮ้อนเบิดคืนเลย อัน เฮาก็สิมาแบบว่าเฮาก็สิชี้แจงเรื่องน้องต้านำเด้อท่านผู้ชมเอ้ยที่ว่า เป็นหยังคืออันเอาเงินให้น้องต้านหน่อยแท้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาสิว่าให้ฟังเด้อ เพราะว่าคันน้องตาเนาะน้องตาเป็นคนแบบวัยรุ่น คันหาเอาเงินให้ตอนนั้นก็เอาให้500ก็จักมื้อดำมือก็เบิดท่านผู้ชม ที่ว่า FC เพิ่นให้500ให้ ก็เบิด แต่ก็ คันเฮาเอาให้แบงค์พันเนี่ยเพิ่นก็เมื่อวานเพิ่นก็ไปบุญบั้งไฟเนาะแล้วเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้อเบิดคือกันอีกท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเฮาต้องรับผิดชอบน้องตาเนาะ เสื้อผ้า แบบว่าย่มยาวคันบ่สำบายก็พาไปหาหมอ แล้วก็ <coughs> บัตรเติมเงินนั่นเพิ่นก็ประมาณ3มื้อก็สิเบิดบัตรเนาะเบิดบัตรก็มาเอาน้ำเอื้อย ผู้ใดมีก็คือเอาน้ำผู้นั้นเอาน้ำได้เบิดในเฮือนนี่เนาะมาแต่เอื้อยน้องตาลนะท่านผู้ชมคันเอาหายไป เพิ่นก็เอาไปหลินกับหมู่เบิด น้องตาลนะแบบว่าบุญกับลายประมาณนี้นะเพราะว่าอีกอย่างเพิ่นก็เป็นวัยรุ่น ในเพิ่นบ่ได้จักคิดหยังเลยได้ท่านผู้ชม คันบ่สำบายมานี่เฮาปวดหัวเฮาเจ็บหัวเฮาก็ต้องซื้อยมซื้อยาพาไปหาหมอได้ท่านผู้ชมเอ้ยเฮาก็เลยแบบว่าบ่อยากให้เพิ่นหลายเวลาเพิ่นสิไปบุญเนี่ยเพิ่นก็มาขอบางที200 300มาขอเอื้อย ก็ไปท่านผู้ชมคันสิไปดองก็มาขอน้องตาเป็นคนวัยรุ่น คันเอาไปเทื่อเดียวก็คือเบิด แล้วก็มาขอได้ท่านผู้ชมเอ้ยน้องตาเนาะเฮาก็เลยแบบว่า เพราะว่าเฮาต้องรับผิดชอบน้องตาหลายสิ่งหลายอย่างอีกอย่างเฮาก็หักกับแพงคือน้องคือนุ่งนี่แหละเพราะว่าอยู่กันมาประมาณ10 ปีแล้วบ่ท่านผู้ชม น้องตาแบบว่า เราบ่มักนอนอยู่เฮือนคือเราแบบว่า ลินก้งลินเกมแล้วก็มีหมู่วัยรุ่นก็มาลินนำอยู่ไฮ่อยู่นา คือน้องคอดก็สิมาแล้วก็มีหมู่มาอีก มีตู้ MP3 อยู่นะตู้บักใหญ่นึงแม่น้องแก้มบุ๋มแบบมันเบิดแบตแล้วเพิ่นถิ่มไว้ กับน้องต้านก็มากับหมู่ก็เปิดกันสนั่นแหละเพิ่นเป็นวัยรุ่นท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นยังบ่อันท่านว่าสิให้เพิ่นเอาเงินบ่หรือยังบ่ เพิ่นเอาไปก็นำมือเพิ่นก็เบิด เฮาเก็บไว้น่ะดีแล้ว <coughs> คันแบบว่าเพิ่นเอาไปอันคันเฮาเอาให้เพิ่น1,000คือเมื่อวานนี่เนาะ FC ว่าคือบ่ให้เพิ่น1,000ให้ไป1,000เพิ่นก็ไปบุญบั้งไฟท่านผู้ชม กลับมาก็คือสิเบิดแล้ว อันนี้เก็บไว้อยู่กับเฮาดีแล้วเพิ่นก็มาวังว่าสิแจ้งนี่คือเห็นหากะขี่รถมากับหมู่ เพิ่นยังวัยรุ่นอยู่เฮาก็บ่อยากให้เพิ่นละเลิงปานใดท่านผู้ชมเอ้ย แต่เพิ่นสิไปไสมาไสเพิ่นก็มาขอคือสนีเว้าหาแหละ บัตรเติมเงินเพิ่นก็3 มื้อ 3 มื้อ40 บาทได้ท่านผู้ชม มีหรือบ่มีข้อยก็มาเอานำเอื้อย สามมื้อมาเอา สามมื้อมาเอา สิมี สิหามาแต่ไส สนี่ก็เติมเงินจึงได้หลิ้นยูทูบ อันนี้เพิ่นเติมเงินหลิ้นเฟซหลิ้นไลน์ซื่อๆ ท่านผู้ชม เฮาก็บ่ไหวเด้ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าคุมื้อนี่เนาะ เงินคำมันก็หายาก อีกอย่างอีหยังก็แพงขึ้น น้ำมันก็บ่มีขาย น้ำมันก็ยังแพงขึ้นเด้ท่านผู้ชม น้ำมันส่ำนี่ ส่ำนี่ 50 บาท บ่ได้หลายเลย เมื่อวานนี้เฮาสิหาเติมยังบ่มีเลยท่านผู้ชมเอ้ย ขี่รถจนพุ้น จนสิฮอดหลัก 3 โพดโพว่าสิได้จูงรถอีกแล้ว ไปยามใดน้ำมันบ่มีขาย แบบว่ามันถืกช่วงมันเบิดนะท่านผู้ชม แถวปั๊มแถวหยังกะมันถืกช่วงมันเบิด มันก็บ่มีเติมประมาณนี้เนาะ สนีเว้าอันคำใดแบบบ่เหมาะสม หรือว่าแนวใดกะ สนีก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่าคำเว้าคำจาเนาะ มันก็บ่ได้ถืกหูหลายคน ก็ถืกหูบางคนเนาะ มันบ่ได้ถืกหูเบิดทุกคนได้ท่านผู้ชม แต่นี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าสนีอยากชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้ฮู้จักเนาะ แล้วเพราะว่าจักหน่อยเพิ่นจะ โอ้ย น้องต้านน่าสงสารจังซั่นจังซี่เนาะ คือบ่ได้ เฮาก็ให้ความอบอุ่นเพิ่นอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย แบบมีหยังแบบเพิ่นก็บ่เคยได้ไปหาหยังดอก แต่มากินนำเอื้อยนำน้องอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละ เพิ่นก็แฮ่งสบายกว่าเฮาอีก บ่ได้รับผิดชอบหยังท่านผู้ชม เฮาก็ฮักก็แพงเพิ่นคือน้องคือนุ่งอีหลีนี่แหละ เพราะว่าซุมเฮาบ่มีน้องผู้ชาย เฮาก็ได้หลานผู้ชายสองคนเนาะ <coughs> สนีก็สิขอลาคลิปเลยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสนีป่าหน่อยเด้อท่านผู้ชม สบายดี บรรยากาศยังหมอกควันๆ อยู่พุ้น มันสิควันๆ ท่านผู้ชม สงสัยหมอกตกแฮง มันแฮงสิแดด ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิไปปลูกมันแต่เช้ากับพ่อใหญ่จ่อย สวยข้าวเฮาก็สิไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้เฮาก็ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย